พี่น้องกินข้าวแจ่วเห็ดล่ะค่ะ โอ้ย แจ่วอันปลาแดกกันล่ะ เอ้า <laughs> ผัวข่อย แจ่วปลาแดกที่ข่อยเฮ็ดมื้อนึงล่ะค่ะ ปลาแดก มีผักอีตู่ มีเห็ด เห็ดนึ่งแหม นึ่งเห็ด แล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้พี่ติ๊กเอามาให้ แล้วก็มีหมากสะตอ แล้วก็มีหัวหอม ข่อยกินผักที่แฟนคลับเอามาให้ข่อย ตอนนี้ค่ะ เสียดายของ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกข่อยสิบ่กินแจ่วคือจั่งบ้านเฮาแหม ข่อยบ่มัก ข่อยมักแบบโคโลเคเลจั่งซี้ เป็นตำ เป็นตำ ตำอัน ขั่วมัน บ่ขั่วก็ได้ ต้มก็ได้จั่งซี้แหม บ้านๆ เฮาแหมค่ะ ลูกผัว ใบบักกูด นี่วันเสาร์
Pappa, titta!
Det smakar julmust, älskling. Julmust.
Pappa, titta! Pappa, titta!
เห็ด
Pappa, titta! Titta, titta!
ผัว แจ่วปลาแดกเป็นไงคะ มันแซ่บ
แซ่บ
หน่อไม้
Titta, cola.
Det är inte cola. Julmust.
ไม่ใช่โคลา
Julmust. Det här är thai tacos.
ใช่ ใช่
Nej.
ใบบักกูด
Här, thai tacos.
Pappa, jag vill tacos. Jag tacos, pappa. Tacos.
เอาหัวหอมใส่ปลาแดก
Tacos.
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 อันเด็ด
Julmust.
Jag vill julmust. Jag vill julmust.
Jag vill smaka. Ser du?
Jag vill smaka.
Snälla pappa, kan jag få smaka?
Jag vill smaka.
ข้าวก็เหนียวเหนียว
Smaka.
Snälla pappa.
สิไปซื้อยี่ห้อใหม่อยู่
Snälla pappa.
Kan jag få smaka? Kan jag få smaka julmust?
เห็ด เห็ดเผิ้ง
Jättegott hemma. Pappa.
พี่น้อง ผักอีตูเนี่ย ข่อยเผ็ด
Mm.
เผ็ดดีตายแม่มันป๊าป๊า
Jättestarkt.
เอ้ยกิน
Vad vill du ha? Smaka mera.
เห็ด เห็ดเผิ่ง อันเดียดเผ็ด
Mm, det var starkt.
Nej.
Försiktigt nu.
อร่อยไหมสุรัก
Ja.
หน่อไม้ หน่อไม้มาจากเมืองไทยพี่ต๊อกเอามาให้
Vad gör du mamma din?
อืม
Nej.
นี่กินได้ค่ะลูกกินเลย
Jag din mamma.
หน่อไม้กินได้ลูกกินเลย เผ็ดแล้วก็
Mm.
เห็ดผึ้ง อีตู เอาเรียกก็ได้
Nej, jag tar den. Det är pitt
อืม พี่ตู้หนึ่งจะเห็ดเนาะ กำ100 บาทข่อยใส่หมดเลย กินแล้วก็ใส่
Ja. Isabel.
Isabel.
ตอนไปเด็กก็ใส่ปะ
Men du är Isabel. Men du.
Du är pappas skitunge.
Men jag tycker pappa.
อืมพี่น้อง
Jo.
คำนี่หลุดบักสตอ
Va?
เอาบักสตอใส่น้ำ
Nej, jag tycker pappa.
สิอำลำกันดี
Nej, jag
<laughs> แฟนคลับข่อย
tycker Rosa.
อยู่กรุงเทพแล้วกันอยากกินแจ่วปลาแดก เฮ็ดได้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ เห็ดไหมคะเห็ด
Aha!
มาบักสตอ
Hej
อือหือ
Mm.
ไม่เอาไม่เล่นค่ะมากินข้าวแป๊บหนึ่งลูก ปลาเดียกเปียพี่น้อง มันหลบมุมข่อย มันอยากข่อยกินมัน
Mamma, mamma, titta.
อืม เอาเดี๋ยวจะกินต่อ ที่รัก Nu här kan du äta sen.
Pappa, jag vill titta.
หอมแดง นั่งอยาก
Nej, jag.
ป้าป้าอยาก
Pappa, jag. Mamma, titta.
อืม
Wow, really good.
อืม ไปตู้พี่น้อง ไปบักกูด กินอาหารแบบนี้มันบ่อ้วน
Upp. Pappa, sitter naken. Bas.
หนึ่งเห็ด
Bas.
หวาน หนึ่งเห็ดเต้ หนึ่งใส่พริกอีตู ใส่น้ำปลาเหยาะไปหน่อยหนึ่ง หอมพริกอีตูหอมเห็ดด้วย
A B C D
พี่น้องอิ่มแล้ว
A G
เอาลูก
A B C
ปลาแดกมันก็สิสังหารโหดมัน
A B C D A G
โอ้โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ อิ่มแล้วมาม่าอิ่มแล้วค่ะลูก อิ่มแล้วจ้ะ แจ่วปลาแดกแซ่บๆพี่น้อง กินจังซี่มันจะบ่อ้วน กินกลับไปกินอาหารอีสานบ้านเฮา แบบผู้เฒ่าผู้โถพาเฮากินน่ะเด้อ เฮ้ย